วันนี้ก็เอาหน้ารายงานนะคะ ที่ครูหมวยกำลังทำให้กับ เพื่อนๆท่านหนึ่งนะคะ ที่มาใช้บริการนะคะ คือเขาเนี่ยอยากจะยื่นภาษีเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาอะอยากจะ ยื่นในลักษณะของเขาเป็นรายได้อื่น รายได้อื่นก็คือไม่ใช่คนที่ใช้ได้เงินเดือนนั่นแหละ แล้วก็เป็นคนที่ซื้อมาขายไปขายของเป็นตะเล็ดจ้า มีต้นทุนรายได้ประมาณอย่างนี้ คนคนนี้เขารู้สึกว่าการที่เหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เขารู้สึกไม่ไม่คุ้ม ที่จะเสียภาษี เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเขาอยากจะทำรายงานขึ้นมาฉบับหนึ่ง เพื่อจะดูว่าเออรายได้ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงของเขามันคือเท่าไหร่ อันเนี้ยครูก็ใช้ตัวอย่างของกรมสรรพากรที่ท่านให้มาเลยนะคะ แล้วก็แต่ละช่องเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเออเราก็ใส่วันที่มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันซื้อสินค้านู่นนี่นั่น แต่ ความพีคของมันก็คือในการทำรายรายรับรายจ่ายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะต้องมีเอกสารรองรับไอ้พวกค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วยนะ อย่างบางทีอะค่ะ เราอาจจะแบบว่าไปซื้อของเล็กๆน้อยๆ เราก็ออกใบบิลเงินสดได้ ก็เรื่องต่างๆตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเมื่อกี้ไอ้ตัวที่เราทำนะคะ นี่ เฮ้ย ไม่มีบิลน่ะ เป็นค่าน้ำมันรถแบบว่าเติมแล้วก็ใช้บริการสาธารณะ อ่ะ เหมาเช่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพื่อนๆก็อาจจะใช้แบบฟอร์มนี้ค่ะ ที่เรียกว่าใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะคะ อันนี้มีประกาศของกรมสรรพากรนะคะ ท่านอนุญาตให้ใช้ เพราะประเทศไทยเนี่ย อย่างสมมุติคุณนั่งรถสามล้อแปดสิบบาทจ้า ก็ไม่มีใบเสร็จนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถมาหยอดกรอกลงไปได้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดเรามีสลิปโอนเงิน เรายิ่งเอามาแนบกับชุดนี้ยิ่งดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก แต่ความสำคัญของคือ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ จะต้องมีคำว่าข้าพเจ้าชื่ออะไร ตำแหน่งอะไรอ่ะกับเจ้าของร้านเนอะ รับรองว่าค่าใช้จ่ายข้างต้นเป็นความจริงจ้า แล้วก็เราก็ได้ไปทำงานไปทำเพื่อบริษัทของเราหรือไปทำเพื่อร้านค้าของเราจริงๆนะ วันที่เท่าไหร่ ลงชื่อใครเป็นผู้อนุมัติ ใครเบิกสมมุติลูกน้องเราคนงานของเรามาเบิกเราผู้เป็นเจ้าของก็คือผู้อนุมัตินั่นเองนะคะใครอยากดาวน์โหลดนะคะ ก็ไปที่ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้ฉบับที่หนึ่งหกหนึ่งจ้า ท่านทำไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดทำไมเราถึงเอาของที่ท่านทำมาให้ จริงๆทำ advance กว่านี้ได้จ้ะ แต่ในบางครั้งที่คุณโดนตรวจแล้วอะแล้วเอาแบบฟอร์มที่มันประกาศอยู่ในกรมสรรพากรเลยจ้ะ แล้วก็บอกเขาว่าก็นี่ไงจ้าเนี่ยคือคือสิ่งที่ท่านมอบหมายให้ประชาชนมาจ้า ขออนุญาตใช้นะจ้า อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลดความขัดข้องหมองใจกันได้จ้ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ใครสนใจไฟล์ก็ทักถามครูหมวยได้ค่ะ ยินดีแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ